อ๋อสวัสดีค่ะ อีกทีนึงนะคะ ต้องขอโทษทีจริงๆนะคะ เข้าเข้าออกออก คือหมอไลฟ์ครั้งแรกก็เลยงงๆว่ามันไม่รู้จะปุ่มไหนเป็นยังไงนะคะ โอเค Dr.pakky นะคะ จากเพจ Dr.pakky ค่ะ วันนี้ก็ที่นัดกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเคล็ดลับการลดน้ำหนักนะคะ เคล็ดลับการลดน้ำหนักหลังคลอดนะคะ ก็เดี๋ยวคุยกันรอเพื่อนๆไปก่อนนะคะอ่าค่ะ ถ้ามีใครเข้ามาแล้วช่วยส่งเสียงด้วยนะคะ ยังไม่รู้ว่ามันเป็นปุ่มไหนนะเออค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็หลายคนก็คงจะเคยมีปัญหาเรื่องนี้เนาะอ่าค่ะ โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ หลายคนก็คงสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมหมอถึงจะต้องมาไลฟ์เรื่องนี้นะอ่าค่ะ จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ใครว่าไม่สำคัญนะ อ๋อ มีคนมาแล้ว หน้าม้าของเรา <laughs> ให้ กดไลค์เจ้หน่อย โอเค ก็มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เออสำหรับผู้หญิงนะ ใครมาทักอ้วนเนี่ยยอมไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่าค่ะ อย่างบางคนคลอดลูกแล้วใช่ไหม คลอดลูกแล้วไปลงไปทำงาน เพื่อนยังทัก อ้าว นี่เธอยังไม่คลอดอีกเหรอ หรือว่าบางคนก็ถามแบบเป็นห่วงเป็นใย เดือนไหนจะคลอดเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะ รับไม่ได้เลย อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคนะ จริงๆแล้วมันสามารถทำให้ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเครียดจนกระทั่งถึงขั้นเป็น depression หรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะคะ อ่าค่ะดังนั้นคือมันก็เลยมีความจำเป็นที่เราอาจจะต้องแบบมาหยิบยกมาพูดกันเนาะ แล้วมันก็เป็นเรื่องเบาๆสบายๆง่ายๆสำหรับการไลฟ์ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเล่าการคุยกันไปพลางๆก่อนรอเพื่อนนะคะ ส่วนตัวหมอเนี่ย อย่างที่ทราบคือตอนนี้เป็นแม่ลูกสองละใช่ไหมคะ ท้องสองท้องเนี่ยก็ติดกันเลยนะคะ ท้องแรกเนี่ยก็น้ำหนักขึ้นไป สิบสองกิโลนะคะ แต่สิบกิโลแรกนี่คือได้มาตั้งแต่ห้าเดือนนะ เพราะว่ากินเยอะมาก แบบฉันท้อง ฉันเป็นช่วงโปรโมชั่น ฉันกินเยอะมากเลย เสียงชัดกันไหมคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณอำไพเต๋าใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงชัดไหม ถ้าได้ยินเสียงชัดกดไลค์ให้หน่อยนะ อ่าค่ะ ชัดไหม เสียงชัดเจนไหมคะ มืดไปปะคะ ถ้าเสียงเบาไปเดี๋ยวจะได้เพิ่มเสียงนิดนึง โอเค ก็ ท้องแรกนะคะ น้ำหนักก็ขึ้นไป สิบสองกิโลนะคะ เอ่อ พอหลังจากคลอดเสร็จแล้ว ท้องแรกเนี่ยก็ลดลงนะคะ ลดน้ำหนักภายในหนึ่งเดือน ก็หายกลับมา ห้าสิบกิโลเท่าเดิม เบสไลน์มันอยู่ประมาณ ห้าสิบ เนาะของหมอค่ะ อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็ท้องที่สองนะคะ ท้องที่สองก็เริ่มที่ ห้าสิบ เหมือนกัน น้ำหนักก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องกรีดนะคะ อ๋อ ดีใจจังเลยยินดีนะคะ ไม่เจอกันนาน อ่าค่ะ ก็ท้องที่สองก็ขึ้นไปสิบหกกิโลนะคะก็คือขึ้นค่อนข้างมากแหละเพราะว่าท้องที่สองเนี่ยเราตรวจไม่เจอเบาหวานเรากินเต็มที่เลยนะคะกินข้าวขาหมูบ้างกินนู่นกินนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าท้องที่สองเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายใช่ไหมคะเพราะว่ามีลูกแล้วคนนึงก็ต้องใช้เวลากับลูกคนที่หนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นมันมันจริงๆมันเป็นข้ออ้างนะ <laughs> จริงๆมันเป็นข้ออ้างนะโอเคก็ขึ้นไปทั้งหมดสิบหกกิโลตอนนี้ ก็คลอดได้หนึ่งเดือนนิดๆนะคะน้ำหนักก็ลงไปละสิบสองกิโลนะคะก็เหลืออยู่กับแม่อีกประมาณสี่โลนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะคนก็เริ่มเข้ามานิดนึงละโอเควันนี้ก็คุยกันเรื่องว่า เคล็ดลับการลดน้ำหนักนะคะหลายๆคนก็คงพอทราบนะคะเดี๋ยวนี้หมอจะแชร์สิ่งที่เราแบบได้ใช้กับตัวเองเลยนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยอยากจะให้ทุกคนตั้งเป้าหมายนะไม่ว่าจะทำอะไรต้องตั้งเป้าหมายไม่ว่าจะลดน้ำหนักอันนี้ก็เหมือนกันก็ตั้งเป้าหมายนะคะว่าจะกี่กิโลในกี่เดือนอะไรเงี้ยให้มันชัดเจนไปเลยซึ่งปกติแล้วเนี่ยน้ำหนักของผู้หญิงโดยทั่วไปนะคะที่เวลาคลอดลูกเนี่ยก็จะลงสู่ปกติเนี่ยโดยทั่วไปก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะถ้าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะลดก็คงน้อยลงละนะคะอ่าค่ะ ทีนี้เราก็ตั้งเป้าเลยว่ากี่เดือนใช่ไหมแล้วแปะไว้ตัวใหญ่ๆเลยแปะไว้ตรงตู้เย็นก็ได้นะคะอ่าค่ะจะได้แบบเตือนใจทุกครั้งที่เราเปิดตู้เย็นอย่างนี้เนาะอ่าค่ะโอเคทีนี้เราก็มีหลักง่ายๆ สาม อี นะคะ สาม อี เห็นกันไหมคะ อันนี้ตัวหนังสือกลับด้านไหม ค่ะอ๋อค่ะคิดถึงคุณหมอเหมือนกันนะคะกิตบอกว่าคุณหมอของกฤษนี่แม่ <laughs> น้องกิตดูอยู่ด้วยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ อันนี้อันนี้ตัวตัวหนังสือมันกลับไหมคะ เห็นชัดอยู่นะคะอ่าค่ะ เอ๊ะกลับไหม ก็คือ สาม อี นะคะอ่าค่ะ E แรกคืออะไรนะคะลองลองทายๆกันดูนะคะ E แรกก็คือ eat นะคะ eat โอเค eat ก็คือกินใช่ไหมคะก็คือ eating ก็คือการกินนั่นแหละนะการกินเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยของการของการลดน้ำหนักในช่วงแรกนะคะเราต้องกินยังไงก็คือกินแบบสร้างสุขนิสัยที่ดีในการกินนะอ่าซึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็ค่อนข้างรู้นะคะอ๋อค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะคุณแม่บอกตัวหนังสือกลับด้าน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับให้นะคะตัวหนังสือกลับด้านโอเคขอบคุณค่ะ ก็ต้องสร้างสุขานิสัยในการกินนะอ่าค่ะสุขานิสัยที่ดีในการกินก็คือข้อแรกเลยคืองดงดของสุรุ่ยสุร่ายงดของสุรุ่ยสุร่ายก็เหมือนกับเราซื้อของสุรุ่ยสุร่ายนะคะคล้ายๆกันของสุรุ่ยสุร่ายในการกินของหมอเนี่ยก็หมายถึงพวกขนมหวานนะขนมหวาน ขอบคุณค่ะแต่เข้าใจ ขนมหวานขนมเค้กนะคะพวกน้ำหวานต่างๆเนี่ยโค้กเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มาเราไม่กินก็ไม่เป็นไรก็คืองดไปเลยนะคะโอเคทีนี้ถ้าเกิดบางคนบอกอืมมันอยากจะต้องแบบไปทำงานเนาะมันง่วงจะต้องกินกาแฟกินชาอะไรอย่างเงี้ยทำไงก็กินได้ค่ะแต่ว่าต้องเอ่อต้องเลือกนะต้องเลือกวิธีการกินก็คือถ้าไปกินแบบที่เขาซื้อสำเร็จเนี่ยมันแคลอรี่เยอะใช่ไหมคะก็กินแบบชงเองอะไรอย่างเงี้ยหรือเลือกเป็นพวกกาแฟดำอะไรอย่างนั้นไปนะคะโอเคแล้วก็กินให้ครบห้าหมู่ใช่ไหมคะห้าหมู่ก็มีอะไรบ้างก็มีกลุ่มแป้งน้ำตาลโปรตีนใช่ไหมคะไขมันนะผักผลไม้แล้วก็นมอย่างเงี้ยนะคะอ่าแล้วก็หลักๆก็คือให้งดแป้งนะคะงดอาหารกลุ่มแป้งแล้วก็กลุ่มไขมันทำก็ทำเป็นพวกต้มเป็น ผัดเป็นปิ้งเป็นย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกทอดน้ำมันก็เว้นไว้นะคะ เพิ่มผักน้ำนะคะก็ช่วยได้ค่อนข้างมากนะคะโดยเฉพาะ ถ้ากำลังให้น้ำนมอยู่เนี่ยก็จำเป็นเลยต้องกินน้ำเยอะๆนะคะ สองสาม ลิตรกินเลยต่อวันนะคะโอเคแล้วก็ต้องเลือกประเภทของนมด้วยนะคะ นมที่กินเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบใช่ไหมคะแต่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่โตละเราก็ควรแล้วเราจะต้องการควบคุมน้ำหนักเนี่ยเราก็กินนมพวก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ โอเคแต่ที่นี่ที่สำคัญก็คืออย่าพยายามอดนะบางคนอดมื้อเดี๋ยวมันจะตามมาด้วยกินหลายมื้อนะคะอ่าก็คือการอดมันจะทำให้เราอยากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะช่วงแรกเราเลี้ยงลูกมันเหนื่อยเนาะไม่ค่อยได้หลับได้นอนอะไรเงี้ยโดยเฉพาะถ้าใครแบบให้นมลูกนี่จริงจังเลย <laughs> ค่ะโอเค E ที่สองนะคะ E ที่สองคือ energy ใช่ไหมคะอ่าค่ะ เดี๋ยวหมอดูกันนะ ไหนกลับไม่กลับ energy ใช่ไหมคะโอเค E ที่สอง energy energy นี่คือในที่นี้หมายถึงเราก็ต้องรู้ปริมาณพลังงานที่เราต้องการในแต่ละวันนะคะแล้วก็พลังงานที่เรา กินในแต่ละวันและพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวันนะคะซึ่งปกติโดยทั่วไปเนี่ยโอ้ ไลค์รัวๆเลยอ่ะนะไลค์รัวๆเลยอ่ะ <laughs> พี่โน้ตใช่ไหมคะขอบคุณนะคะอุตส่าห์เข้ามาจอยสบายดีนะคะอ่าค่ะ โอเค ก็ เรื่อง energy เมื่อกี้ค้างไว้ใช่ไหมคะ energy ก็คือเรื่องที่ค่ะสวัสดีค่ะนะเรื่องเรื่องพลังงานที่เราต้องการในแต่ละวันจริงๆแล้วมันจะมีสูตรนะคะว่าเราต้องการพลังงานอะไรบ้างนะในแต่ละวันเท่าไหร่นะคะอ๋อสวัสดีค่ะสบายดีนะคะอ๋อค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวก็จะพูดไปทีละอันนะคะอ่าเรื่องเรื่องพลังงานเนี่ยมันจะมีอยู่ว่าเป็นพลังงานพื้นฐานนะคะว่าแต่ละวันเราต้องการเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงที่ให้นมลูกบางคนก็จะสับสนว่าเอ๊ะ จะลดน้ำหนักก็ไม่กล้ากลัวลูกจะไม่พอกินอะไรอย่างเงี้ยกลัวลูกขาดสารอาหารใช่ไหมคะคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกกันว่าผู้หญิงเราเนี่ยนะตัวเล็กๆแบบเนี้ยสูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบประมาณเนี้ยต้องการแคลอรี่จริงๆประมาณวันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะการให้นมลูกเนี่ยมันจะเผาผลาญเราได้มากขึ้นก็จริงแต่มันไม่ได้ทำให้เราแบบผอมลงไปซะทีเดียวนะคะก็วันหนึ่งอย่างเก่งก็ประมาณ ห้าร้อย แปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนั่นหมายความว่าในแต่ละวันหนึ่งวันที่ผ่านไปเนี่ยเราต้องการพลังงานประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะอย่างบางคนบอกว่าอ๋อสวัสดีค่ะคุณแอนนี่พรค่ะบางคนบอกว่าเอาให้นมลูกกินเข้าไปเลยกินยังไงก็ไม่อ้วนนะเดี๋ยวก็ผอมจริงๆแล้วไม่จริงนะคะถ้าเรากินมากกว่าที่เราใช้ถูกไหมคะอ่าดังนั้นคือมันก็ต้องรู้อะว่าว่าแต่ละอันเนี่ยเราต้องการเท่าไหร่ถูกไหมคะดังนั้นเป้าหมายเราอยู่ประมาณสองร้อย สองพัน กิโลต่อวันใช่ไหมคะดังนั้นเราก็หารกันไปเลยนะว่ามื้อนึงเนี่ยเราควรกินประมาณเท่าไหร่แล้วทีนี้ปัญหาคืออ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่า ว่าสิ่งที่เรากินอ่ะมันมันกี่กิโลแคลอรี่ถูกไหมคะอ๋อเดี๋ยวหมอมีตัวอย่างมาให้ดูเอ๊ะไม่ทราบว่าหลายๆคนคงจะทราบวิธีการดูแคลอรี่ในอาหารที่กินไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ ฮัลโหลเพิ่งไปช้อปปิ้งมาเลยยังอยู่กันนะคะ อย่างปกติเราก็จะดูอย่างนี้นะคะทุกอาหารบางประเภทมันก็จะดูตรงนี้ใช่ไหมคะข้อมูลโภชนาการมองเห็นนะคะอ่าเราดูตรงนี้นะข้อมูลโภชนาการแต่อย่าโดนหลอกนะคะเราต้องดูตรงที่ว่ามันหนึ่งหน่วยบริโภคถูกไหมคะหนึ่งหน่วยบริโภคเท่ากับเท่าไหร่อันนี้หนึ่งหน่วยบริโภคเท่ากับหนึ่งส่วนสามถุงนั่นแปลว่าถ้าเรากินหมดถุงนี้นะเราต้องคูณสามเขาบอกว่าหนึ่งในสามถุงเนี่ยมันได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่หมายความว่าถ้าเรากินหมดเนี่ย นั่นเลยสามร้อยกิโลแคลอรี่ เอาไปเลย <laughs> สามร้อยกิโลแคลอรี่นี่เยอะค่อนข้างเยอะนะคะเท่ากับข้าวมื้อหนึ่งเลยอะนะอ่าค่ะ อ๋อคุณคุณนามนาเมมีใช่ไหมคะ ขอโทษนะคะถ้าอ่านผิด <laughs> กำลังจะคุมอาหารพอดีเลยค่ะหลังคลอดน้ำหนักเริ่มนิ่งไม่ลงเลยอ๋อค่ะสวัสดีค่ะคุณออยธานาวดีนะคะอ่าค่ะอ๋อคุณอ้อยพี่อ้อยใช่ไหมคะ <laughs> อ่านไม่ค่อยเข้าใจอ๋อค่ะเนี่ยนะคะก็ดูตรงนี้เลยนะคะแล้วอย่าโดนหลอกเท่านั้นแหละก็คือสามร้อยกิโลแคลอรี่นะคะอืมค่ะ อย่างบางอัน อย่างนมใช่ไหมคะนมแต่ละอันก็จะส่วนมากนะ เขาก็จะมีกิโลแคลอรี่อ๋อแม่น้องแซมค่ะแม่น้องแซมสวัสดีค่ะคุณหนิงสุชานันท์สวัสดีนะคะอ่าค่ะเริ่มเริ่มเข้ากันมาเนาะส่วนคนที่เข้ามาทีหลังนะคะวันนี้หมอไลฟ์เรื่องอวิธีการลดน้ำหนักหลังคลอดนะคะแต่อันนี้จริงๆก็ใช้ได้กับทุกคนนะคะก็คือใช้กับคนทั่วไปที่อยากจะลดน้ำหนักก็ได้นะหรือใช้กับคุณแม่หลังคลอดก็ได้นะหรือใช้กับ คนไข้เบาหวานก็ยังได้เลยเพราะว่าคนไข้เบาหวานเนี่ยต้องรู้เรื่องของ แคลอรี่ที่ทานใช่ไหมคะอ๋อสวัสดีค่ะคุณปัทมาคุณจีรศักดิ์นะคะอ๋อค่ะนี่นะคะก็ดูตรงนี้นะคะหนึ่งหน่วยบริโภคเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลแคลอรี่นะคะอ่าดังนั้นเนี่ยคือนมแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันสมมุติเราอยากจะกินนมสองอันใช่ไหมคะเราก็ดูได้ว่าแต่ละอันเท่ากับเท่าไหร่อันเนี้ยแต่ถ้าเป็นยี่ห้อเนี้ยมันจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่เห็นไหมคะ save ไปได้สามสิบกิโลแคลอรี่ทั้งที่ปริมาณเยอะกว่าอ่าดังนั้นเนี่ยคือมันมีแบบรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างมากนะคะอย่างเวลาเรากินโอ้ชวนเพื่อนๆมาเต็มเลยใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ <laughs> นะคะก็อย่างเวลาเรากินกาแฟแก้วหนึ่งอย่างเงี้ย เคยเคยคิดไหมคะบางบางคนบางคนว่าเอ๊ะมันกี่กิโลแคลอรี่นะหรือว่ามันอะไรมันมันแบบกี่กิโลเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะง่ายมากๆเลยคือ Google เลยนะอยากรู้ว่ากาแฟหนึ่งแก้วกี่กิโลแคลอรี่พิมพ์เข้าไปเลยใน Google นะคะมีคำตอบแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครอยากจะมีเป็นแบบคู่มือประจำกายเลยอะนะเป็นคู่มือประจำกายเลยก็ได้นะคะคู่มือประจำกายเลยก็ได้อันนี้นะก็พิมพ์คำว่าอาหารแลกเปลี่ยนนะคะของหรือว่าอาหารเบาหวานอย่างนี้ก็ได้นะคะก็จะได้มาเป็นตารางเลยอ๋อสวัสดีค่ะคุณฝ้ายวาสินีนะคะสวัสดีค่ะ ดีใจจังเลยอ๋อค่ะ โอเคนี่นะคะเดี๋ยวหมอมองเห็นเป็นตารางไหมคะมันจะเป็นตารางแบบนี้เลยง่ายมากอาหารทุกอย่างที่เรากินเลยส่วนมากมีคนวิจัยไว้หมดละว่ามันมีทั้งหมดกี่กิโลแคลอรี่นะคะอย่างเดี๋ยวหมอจะลองอ่านคร่าวๆให้ฟังก่อนสมมุติว่าเรากิน แกงป่าไก่อย่างเงี้ยนะของอาหารหนึ่งที่ก็คือหนึ่งถ้วยเล็กนะคะก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลแคลอรี่อย่างเงี้ยค่ะข้าวหนึ่งทัพพีก็แปดสิบกิโลแคลอรี่อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางอย่างที่เราอยากรู้ว่าอืมอันนี้นะมันจะกี่กิโลแคลอรี่เราก็ดูได้ตรงนี้เลยเนี่ยไอ้พวกแกงจืดต้มจืดอะไรพวกนี้มันก็จะจะจะผอมง่ายจะแคลอรี่น้อยเกาเหลาลูกชิ้นแกงจืดไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อสวัสดีค่ะเจ๊ติ๋วณัฐกาคุณลูกพงศ์ก็มาด้วย <laughs> นะคะเนี่ยเราก็ดูได้เลยเห็นไหมคะร้อยกว่าเองร้อยสิบสี่ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้ากิโลแคลอรี่นะคะ ในขณะที่พวกยำเห็นไหมยำก็น้อยเนี่ยกินยำไว้นะไม่อ้วนนะคะเนี่ยมองเห็นไหมคะมันกลับหัวไหมคะยำยำไก่ยำปลาทูอะไรพวกเนี้ยนะซุปหน่อไม้ด้วยเก้าสิบกิโลแคลอรี่เองกินได้แซ่บด้วยนะคะแล้วก็ไม่อ้วนนะแต่ทีนี้บางอย่างที่เราทานกันบ่อยๆพวกอาหารตามสั่งอันเนี้ยต้องระวัง โดยเฉพาะอะไรคะใครชอบผัดซีอิ๊วบ้างใครชอบผัดซีอิ๊วบ้างขอเสียงหน่อย <laughs> ผัดซีอิ๊วข้าวมันไก่อย่างเงี้ยไหนใครชอบบ้างกดไลค์หน่อยอ่าค่ะรู้ไหมคะว่าผัดซีอิ๊วจานหนึ่งเนี่ยโอ้ยหมอนี่เลิกกินผัดซีอิ๊วเลยอะนะข้าวผัดอย่างเงี้ยอะข้าวผัดหมูใส่ไข่โอ้โหตั้งห้าร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลแคลอรี่นะนะเยอะมากเลยนะคะอ่า ผัดกะเพราก็เยอะนะใครชอบกินผัดกะเพราเมื่อก่อนนะหมอชอบกินผัดกะเพรามากเลยแต่พอมาทำกับข้าวเองก็ค่อยรู้ว่าเอ๊ะผัดกะเพรานี่มันใส่น้ำมันเยอะมากเลยนะคะอืมอย่าง ขนมจีนก็น้อยลงใช่ไหมอะไรอีกที่เยอะๆนี่ข้าวขาหมูสี่ร้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าคือเราสามารถเอามาอ่านเล่นๆได้นะสมมติแต่ละวันก็ก็จดไว้ได้นะคะเป็นพวกขนมหวานก็ได้นะคะไหนใครชอบกินอะไรบ้างเดี๋ยวหมอเปิดให้ด้วย <laughs> ว่ากี่กิโลแคลอรี่นะคะแต่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยจำได้ แทบจะหมดแล้วอะเพราะว่าท้องที่แล้วเนี่ยเป็นเบาหวานใช่ไหมคะก็ซีเรียสมากเรื่องอาหารนะดังนั้นกินอะไรทุกวันทุกวันจดทุกวันเลยนะว่ากี่กิโลแคลอรี่แล้วไม่เกินคือเป๊ะมากในเป้าหมาย นะคะแต่ก็คุ้มนะคะลูกออกมาก็ไม่ได้มีอาการของเบาหวานเลยนะคะโอเค อันนี้เป็นพวกขนมหวานนะถ้าใครชอบขนมหวานนี่นะข้าวเหนียวมูนเนี่ยถ้าเราแค่ขีดเดียวก็คือประมาณถุงหนึ่งเนาะห้าสิบบาท เกือบสามร้อยกิโลแคลอรี่ไปละนะข้าวเหนียวปิ้งอย่างเงี้ยโอ้โห มาเลยเยอะมากนะคะ โอเคใครมีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะคะไลฟ์นี้ก็จะสั้นๆเนาะก็อาจจะประมาณเนี้ยไม่เกินครึ่งชั่วโมง <laughs> ค่ะโอเค ก็เรื่อง energy เรารู้ไปละว่าเราควรจะกินประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะ หลักๆคือถ้าใครจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็นึกในใจไว้ว่าลดอาหารกลุ่มแป้งเพิ่มอาหารกลุ่มผักกินน้ำเยอะๆอย่างนี้นะคะโอเค E ที่สามนะ E ที่สามคืออะไรนะคะเมื่อกี้เราทวนสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะมีสาม E ด้วยกันหนึ่งก็คือ eat สองก็คือ energy ที่พูดไปเมื่อกี้สามก็คือ exercise ใช่ไหมคะอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะแต่ว่า exercise เนี่ยสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดใหม่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันยังออกกำลังกายหนักๆแบบที่เคยทำไม่ได้ใช่ไหมคะ คนที่คลอดเองก็อาจจะ สองสาม วันก็เดินปลอแล้วใช่ไหมคะส่วนคนที่ผ่าคลอดอย่างหมอเนี่ยผ่าคลอดกว่าจะหายเจ็บจริงๆก็ประมาณอาทิตย์นึงนะอาทิตย์นึงถึงสองอาทิตย์ได้นะคะ แต่ว่าจะอนุญาตให้ออกกำลังกายจริงๆจังๆไปยิมไปอะไรอย่างนั้นเลยเนี่ยก็คงต้องหกสัปดาห์ขึ้นไปหรือก็คือประมาณเดือนครึ่งนะคะไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าเราเราผ่าตัดใช่ไหมคะเราจะผ่าตรงตรง พังผืดตรงด้านหน้าท้องอะค่ะซึ่งมันเป็นตัวยึดความแข็งแรงของผนังหน้าท้องดังนั้นถ้าเราไปออกกำลังกายหนักมากๆเนี่ยหรือว่าไปยกของหนักมากๆมันอาจจะมีปัญหาได้นะคะ โอเคก็จะเย็นๆรอก่อนแต่ในช่วงนี้มันไม่ได้หมายความว่าโอ้ห้ามทำอะไรเลยให้นอนอยู่บนเตียงอย่างเดียวอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ เมื่อใดก็ตามที่คุณหายเจ็บนะสามารถออกกำลังกายได้เลยแต่ว่าต้องเบาๆนะคะก็คือเช่นการเดินนะเดินเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเลยสำหรับผู้หญิงที่เพิ่งจะคลอดใหม่ๆนะคะก็คือการเดินนะคะ หรือว่าออกกำลังกายส่วนอื่นที่ไม่ใช่ท้องนะคะเช่นส่วนแขนส่วนบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนขานิดๆหน่อยๆนะคะซึ่งออกได้ นะ ก็วันหนึ่งประมาณสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีก็น่าจะพอแล้วนะคะ โอเค อ๋อมีสวัสดีค่ะคุณอนันต์นะคะบอกว่าคราวหน้าอยากให้คุณหมอแนะนำหนังสือดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกครับโอ้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่แนะนำไว้คราวหน้านะคะไลฟ์หน้า กำลังเป็นหัวข้อที่อยากทำพอดีเลย <laughs> ค่ะโอเคก็เลือก exercise นะคะ ก็คือเริ่มที่เริ่ม exercise ได้เลยนะคะก็เดินทำอะไรได้เลยนะทำอะไรให้คล่องแคล่วเข้าไว้นะคะ โอเค ก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะคะ สาม อี นะทวนอีกทีนึงนะคะสำคัญที่สุดคือ การกินนะ eat สองก็คือต้องรู้ว่าเรากินอะไรนะ energy เท่าไหร่พลังงานเท่าไหร่นะคะเราจะได้เลือกในสิ่งที่ที่เราจะกินถูกนะคะ สามก็คือออกกำลังกายนะคะก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับกับคนอื่นๆนะคะในในการที่จะช่วยกันลดน้ำหนักนะคะทำให้กลับมาฟิตสวยปังเหมือนเดิมเนาะอ่าค่ะ โอเค ก็ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงพอดีเลยอ่าค่ะ เดี๋ยวใครมีมีอะไรสงสัยก็ถามได้นะคะเดี๋ยวหมอจะไปตอบตามคอมเมนต์ข้างล่างนะคะพี่โน้ตสวัสดีค่ะ <laughs> หัวใจใหญ่เลยอ่ะโอ้ค่ะโอเค งั้นเดี๋ยวไลฟ์นี้ไปก่อนนะคะอ๋อค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามโชคดีนะคะขอให้สวยๆกันทุกคนนะคะหุ่นดีกันทุกคนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ